เอาเป็นไงครับวันนี้
ฮะ
อ่าเราถึงเควันนี้เรามาที่ไหนกัน
วันนี้เรามาที่ k.11
เออไปเดินไป ทีนี้ เราจะลงสองคัน คันละร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับบอก k.11 ครับ อ่า
แล้ววันนี้ก็อยู่กับ OT Fishing
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ k.11 วันนี้เราจะมาตกปลาที่
อ่า
k.11 ว่าเราจะได้ตัวไหม
ได้ครับไปลองกันดูครับวันนี้เราจะได้หรือเราจะแฮว
ใช่
นี่ครับที่นี่ก็มีเหยื่อขายนะครับมีทั้งขนมปังแล้วก็หัวเชื้อนะครับไม่ต้องเตรียมมานะครับ
ตอนนี้เรามีอุปกรณ์ช่วยนั่นก็คือเข็มขัด เข็มขัดสำหรับเหยื่อปลา
เออ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่รองเวลาเสียบเข้าไปมันก็จะไม่เจ็บตรงนี้
เออโอเค ว้าววันนี้อุปกรณ์พร้อมครับ แต่ถ้าไม่ได้ตัวนี่แอล
ถ้าไม่ได้ตัวก็ไม่ต้องมาหรอกอีก ขาดไม่ได้เลยหัวเชื้อ
อ่าวันนี้เรามาลองของครอบครัวติดบ่อดูนะครับกับที่บ่อ
อืม
k.11 ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เขามีขาย
มีขายเลยนะครับไม่ต้องเตรียมมา
ใช่
เอามาแต่เบ็ดกับรอกอย่างเดียวครับ โอเค
ลองใส่เราต้องใส่ขนมปังปั่นใส่ลงไปใน
เดี๋ยวเราจะไม่ลองใส่หัวเชื้อเลยนะครับเราจะใช้ขนมปังปั่นของที่บ่อนะครับเกี่ยวกับ ขนมปังแผ่นฟาร์มเฮาส์ลองดู ไม้แรกสองไม้ ว่าจะกินไหมแล้วเดี๋ยวค่อยใส่หัวเชื้อกันอีกทีนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ลอง test บอกนะ k.11
ลงเลย ใส่หมดเลยนะ
เออ ไม้แรกเราจะลองตีหน้าดินดูก่อนนะครับ อากาศสดชื่นมากครับ หายใจได้เต็มปอดมีแดดนะครับแต่ว่าลมเย็นมาก หน้าหนาว เหมาะสำหรับตกปลามากครับอากาศนะ แต่ ปลาจะกินมาไม่รู้ หนาวแล้วนอนหมดกันบ้างปลา
อุปกรณ์ถ้าพร้อมเลย
เป็นไงครับวันนี้
เงียบ
ยังเงียบอยู่นะครับ เพิ่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงเอง ปลาสงสัย ยังไม่ตื่นครับ เนื่องจากอากาศเย็นนอนตื่นสายครับ <laughs> โอ้บรรยากาศชอบมากเลยครับที่นี่ k.11 นะครับสุดยอด อืม โดนนะครับ หน้านี้ไม่กินนะครับต้องเปลี่ยนเป็นทุ่นลอย อันนี้ OT Fishing เรามีอุปกรณ์ช่วยครับ ตัวกันไข่ครับไม่ไม่ใช่ ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรครับปลาอะไรครับขอดูหน้าปลาหน่อยครับอย่าให้หย่อนนะอย่าให้สายหย่อนนะครับดึงตึงไว้ดึงดึงไว้
โอ้ย
ดึงตึงไว้ดึงตึงไว้ ดึงตึงไว้ดึงตึงไว้
โอ้ยทำไมเหมือนกัน เอ้ากระโห
เอากระโห้ <laughs> เม็ดแรกได้กระโห้เลยครับ
กระโห
เออได้กระโห้เลยครับเม็ดแรก โอ้โห
ยกเลยนะ
ยกขึ้นได้เลย
เฮ้ย
เออวาง โอ้โห
เอามาตกปลาบึกกันได้กระโหเฉยเลย
<laughs> เม็ดแรกได้กระโห้ครับ แรกของเราครับ มาตกปลาบึกครับแต่ได้
ได้กระโห โอ้ โอ้ย
เอาไปปล่อยหรือ เข็มขัดใส่ไม่ทันแล้ว เข็มขัดใส่ไม่ทันแล้วครับ อ่าตัวที่สองมาแล้วครับ ได้ผลดีเหมือนกันนะครับทุ่นลอยหลายสองเมตรนะครับ ที่บ่อ k.11 โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ กินไวมากเข็มขัดยังไม่ทันใส่เลยครับ โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือเนียนๆครับสวยๆครับสายหย่อนอีกแล้วครับสายหย่อนอีกครับดึงดีๆเลยครับ ดึงให้สายหย่อนนะครับ
สู้ตอนเอาขึ้นเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ย
กระโห้ยไหมครับกระโห้ย
โอ้ยโอ้โห
อย่าให้สายหย่อนนะครับอย่าให้สายหย่อนนะครับ
กระโหอีกแล้ว
กระโห้ยแล้วครับโอ้โหโดนกระโห้ยนะครับวันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้อย่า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 ดำอย่าดำ
ยังยังยัง โอ้ย
มามายกขึ้นยกขึ้นมาก่อนยกขึ้นให้เห็นหัวก่อน เออ
อ่า
อืมปลากระช้ำ อ่าหมานกระโห้ครับวันนี้
อีกแล้ว
เราต้องการมาปลาบึกแต่หมานกระโห้ครับ อ่าครับโอ้กระโห้ตัวที่สองครับผม ตอนนี้เวลาก็เกือบบ่ายสองนะครับ กระโห้กินรัวๆครับ
อ่า เออ
<laughs> ยกยังไงยกยังไง
โอเค โอ้ย
<laughs>
โอ้ยจะให้ปล่อยไหมเนี่ย
จับหางจับหางก่อนกดหัว จับหางแล้วกดหัว
หางมันลื่นอ่ะ
จับหางยกกดหัวเออนั่นแหละเอานั่ง เออนั่นแหละถูกแล้วเสร็จแล้วก็กอด <laughs> กอดแล้วก็ปล่อย เออนั่นแหละ โอเค เอาละครับแต้มสองครับฮะ
เข็มขัด
เออเข็มขัดอ่ะ พอเวลากินแล้วใส่ไม่ทัน <laughs> โดนอีกแล้วครับตัวที่สามครับ มาทีทีครับมาทีทีครับวันนี้ โอ้ อุ้ยสปินเปลี่ยนเป็นทุ่นลอยบ้าง ไล่เบรกครับไล่เบรก อืม อืมมาแล้วครับมาแล้วครับอืม อืม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเอ้ย นี่ฮะ ต้องเอาเข็มขัดลาดเอวคาดเอวตลอดครับไม่งั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ครับ <laughs> มานะครับ อืมอืม
โอ้โห กระโพแน่นอน
โอ้โหแล้วเออ OT Fishing บอกกระโหแน่นอนครับยังไม่เห็นตัวนะฮะเออ เออ ใช่ไหมฮะเดี๋ยวต้องดูนะฮะว่า OT Fishing เขาบอกว่าโอ้โหฮะกระโหต้องกระโหครับ อืม
เอาเอาทุ่มสุดแล้ว ไม่กระโหจริงด้วย
อืมกระโหแล้วครับ
เอาทุ่มสุดแล้ว
ไม่มันขึ้นได้
ทุ่มสุดแล้ว
ยกขึ้นมา
ทุ่มสุดแล้ว นี่นี่นี่เอ๊ะ
ยกตัวขึ้นมา
เอ๊ะ
อืม ไอตัวประมาณนี้ครับ
ปลาบึกอยู่ไหน
<laughs> อยู่ไหน กระโห้ตัวที่สามครับวันนี้ วันนี้
มากระโหมาก
มากระโห้มากครับผม หรือเป็นขัดอีกแล้วครับ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ โอ้ เห็นแล้วเห็นทุ่นแล้วเห็นทุ่นแล้ว ทุ่นแล้วเห็นทุ่นแล้ว เอานิ่ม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 ขอดูตัวหน่อย กระโห้
หมด
กระโห้ชัวร์ กระโห้กระโห้ ยกเลยยกยกขึ้นมาเห็นตัวอย่าช้อนเองอย่ากระชากสิ หมุน ติดแล้วเหรอ
ยังไง
อืมยกมาเลย ดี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 
ยังมีแรงเยอะ
ยกเข้าไปอ่ะ โอเค โอเค
โอ้ปาก ปาก
ปากอ้าเหรอ
ปากทะลุปากทะลุที่ช้อน
อุ้มเหรอ
นี่ฮ่า
เออ
กระโห
อะไรนะ
ฮะ
กระโห้
ใช่ เอ้ย
อ้าวจัดการเอาลงอุ้มยังไงอุ้มยังไง
ช้อนหัว
ช้อนหัวช้อนหางเออนั่นเนี่ย ช้อนหัวช้อนหาง
อย่าปาก เหม็น
จับจับปากล้วงเลย เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีด เออ หิวข้าวยังครับ
อยู่แล้ว
หิวแล้วต้องทำไง
สั่งข้าว
โอเค ที่ซุ้มมีเบอร์สั่งข้าวไว้ให้ทุกซุ้มนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกเบอร์ซุ้มเขานะครับ จัดถึงที่ครับ
เบอร์ซุ้มอยู่ตรงนี้
เบอร์ซุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ เอาแอบไว้นิดนึง <laughs> ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ สงสัยปลาจะอิ่มครับ
แต่คนหิว
แต่เราหิว <laughs> โอ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
เออ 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 สงสัยจะปลาบึกไม่ใช่กระโห้แล้วครับไงอือ เออหนักไว้เลย <laughs> เอาเข็มขัดไหม
ไม่เอา
เอาเข็มขัดไหมครับ
โอ้โหโคตรไกล ไปนู่นแล้ว
<laughs>
ไปนู่นแล้ว เอาไปฟังฟังฟัง
เฮ้ยไม่เอาอย่าเล่นอย่าเล่น เดี๋ยวมันจะไปพันคนอื่นเขาเข้า รีบมารีบมา โอ้ยกินข้าวอิ่มเมื่อกี้เนี่ยครับมานั่งลมเย็นๆหน่อยเดียว โดนแล้วครับสุดยอด วันนี้โอทีต้องการเยอะปลาบึกครับไม่รู้ใช่ปลาบึกหรือเปล่า รอดูอีกทีนะฮะ โอ้ โอที เป็นไงครับดูทรงผมโอทีได้ก่อนครับ
ไรตามะ
โอ้ยลอยมาเลยอ่ะไม่รู้ปลาอะไรน่ะทุ่นลอยไปเลยอ่ะ
เหมือนบึกเลยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนบึกเมื่อกี้เหมือน
โอ้ยสงสัยโอทีจะฟาวแล้วมั้งเนี่ยเบาเชียว หลุดแล้วมั้งฮะ อ๋อมันเดินตามสาย
ฮะ
เดินวิ่งตามสายมา เขาเขาย้อนสายมาไงเลยเบา อืมอืมอืม อันนี้คือ action เวอร์ป่ะครับ <laughs> เดี๋ยว ถ้าขึ้นมาตัวนิดเดียวจะหาให้
ไอ้
โอ้โห โอทีครับ
เอ็นหลัง
โอ้โห เอาเข็มขัดไหมครับเอาเข็มขัดไหมครับ
ไม่เอา ไม่กลัวหรอก
ไปแล้วครับโอทีไปแล้วครับ บอกด้วยครับปลาซ้ายครับ หมุนด้วยหมุนด้วยครับวิ่งตามก็ต้องหมุนด้วยครับ อืม อืม
ไปอีกแล้ว
<laughs> อืมอืมอืม หมุนครับหมุนครับหมุนครับ ดึงครับดึงครับดึงครับ
มาอย่างไกลเลย
อ่ะโอเคหมุนครับหมุนครับ
จังหวะนี้ต้องซ้ำ
อย่าย่อนอย่าย่อน อย่าย่อนอย่าดอน อืม
โอ้โหอัดไม่ขึ้น
เออ ตัวไม่เบานะครับตัวไม่เบา
ไปอีกแล้วดูดูดู
<laughs>
โอ้โหก็แรงโคตรเยอะเลย
ปลาซ้ายนะครับปลาซ้าย โอเค เออเออระวังหลุดนะครับตั้งใจหน่อยครับตั้งใจหน่อยครับ ตั้งใจครับตั้งใจครับ อย่าให้หลุดนะครับ อืม อืมอืม
โอ้ย
อืม
มันขึ้นยากมาก
<laughs> อืมมาแล้วครับเออเออหมุนตามด้วยอย่าหย่อน ดึงแล้วอย่าหย่อนดิ งัดขึ้นมาแล้วหมุนกลับไป ไหวไหม เปลี่ยนมือหรือเปล่า
ไม่ไม่ ขอเยอะให้มันหน่อย
อืมห้านาทีแล้วครับยังไม่ขึ้นเลย ห้านาทีแล้วยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยว อัดเลยเลย อัดเลย เออหมุน ดึง เออนั่นแหละ หมุนหมุนก่อนจะเอาคันลง อืม ขากว้างๆดิ เออ เออนั่นแหละมันไม่มีแรง ขาเล็กเออขากว้างเออนั่นแหละ อย่าอย่าย่อนอย่าย่อนดิ เออหมุนอย่าให้สายหย่อน อืมเออหมุนอีก เอาเดินตามหมุนตามไปหมุนตามไปหมุนตามไป เอาหมุนตามไป
โอ้ย
อืมอืม ตั้งดีๆตั้งหลักดีๆ ขาอ่ะขาดีดีๆเอออ่ะเอาไม้ <laughs> ไปอีกแล้ว
เออ
เอาโผล่หัวแล้วโผล่หัวแล้ว
เอามูดไปปุ๊บ
<laughs>
คนก็หมดปลาก็หมด
คนก็อ้าอ้า ปลาก็ไม่ยอม ไป ตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆ
เออเออเออสายสายบาด
อืมเออ เวลาก็ดึงก็ขืนไว้ยังไม่ต้องหมุน พอเบาก็หมุนเลย เอาเจ็ดนาทีแล้วยังไม่ขึ้นเลย
เออ
เร็วเร็วเดี๋ยวไปพันเข้าเข้า คัดไปเอาอุปกรณ์เสริมครับเข็มขัด เข็มขัดเอาเข็มขัดมาใส่หน่อยครับ รอเข็มขัดให้ดี
โอ้
อ่าหมุน ใส่อุปกรณ์เสริมครับอุปกรณ์ตัวช่วยครับ <laughs> เอออ่ะ อ่า เอาเร็วเร็วเร็ว อย่าช้า อย่าฉายย่อนอย่าฉายย่อน อืม เออสวยสวยสวย
ไม่เคยเจอตกปลาขนาดนี้เลยนะ
สวยสวย สวยก็ถามหาไม่ใช่เหรอ ถามหาก็มาแล้วไง เออมาแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นหลังไวๆแล้ว
เอ้ยอย่ามุด
เห็น
อย่ามุด
ไม่มีไม่มีไม่มีมุด
ไม่ได้ เอ้ยมันจะดึงเอาไปด้วยแล้ว โอ้ขนาดใส่เข็มขัดยังปวดเลย
ขืนไว้ <laughs> ขืนไว้ขืนไว้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว้าย
ปรับเบรกนิดนึงนี่ ทีเดียวเออ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เออ
อ้าว ว้าว
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวปล่อย
ใหญ่ใหญ่นี่ หนักกว่านี้
โอ้ย อยากได้ใหญ่เป็นไงสมใจ
โอ้โคตรใหญ่เลย
เด็กเกี่ยวนี่ขาดแล้ว เก็บขอบคุณเนี่ยขาด
โอเคว่าไงครับ
ได้ปลาบึก
สมใจนะครับ โอเค OT Fishing จบแล้วนะครับ
นี่คือกติกาของ k.11
โอเค ตามนี้นะครับ โอ้วันนี้สนุกมากครับบรรยากาศดีด้วย ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย